จะได้มาฮ้อนแท้ ร้อนจริงๆ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศฮ้อนมากค่ะทุกคนค่ะ แดดจ้าเลย อ่ะ ขณะนี้นี่คือบด แต่ว่าฮ้อนอีหลีค่ะ คือจั่งฝนสิมาล่ะค่ะ ยายเพ็ญนั่งตรงพัดลมเนาะค่ะเนาะ กับเมนูนี่แหละค่ะ ขนมจีนน้ำยา ผักหลายๆ มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ใกล้ ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ นั่งอยู่ครัวคุณทิม พัดลมมันยังจอดี <laughs> ครัวยายเพ็ญมันอยู่ไกลๆเลยค่ะทุกคน <laughs> ขาดบ่ได้ เมนูนี่เนาะค่ะเนาะ เอาอีกแล้ว <laughs> ชุดนี้ยายเพ็ญน่ะ น้ำยาปลาใส่คอไก่ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป มันอยาก มันขาดบ่ได้ ขาดเธอขาดใจ เป็นเมนูโปรดเมนูมักอีหลีเด้อค่ะ เอฟซีก็ว่ากินแต่ขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญมักเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขออนุญาตราดเลย มักไหมค่ะทุกคนค่ะ ห่างโดนบ่ได้พร้อม เมนูเนี่ย เอาไว้พี้เลยอ่ะ ไกลๆหน่อย ผักยายเพ็ญสิมีถั่วงอกเนาะค่ะเนาะ โหระพา กะหล่ำค่ะทุกคนค่ะ ผักบ่หลาย ถั่วก็บ่มี ในผักเกษตร ในผักกระถินหยังก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ นัวๆๆ โอ้ย จิบน้ำก่อน น้ำแคนตาลูป หอมหวาน ไป รสจัดมากเลยเด้มื้อนี้ จัดมากเลย ถั่วงอกลงไป เกิดเหตุบ่คาดฝันอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยตกอกตกใจ อย่าเป็นตกใจหลาย แม่บ้านก็ตกใจ คุณทิมมา เฮ็ดหยังวะติอุ้ยทุกคนเป็นตาย้าน เดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นตาย้านเสียวหวาดเสียวมากเลย อร่อย แซ่บ เป็นหยังวะติ คุณทิมตัดหญ้าของเรา ในช่วง8 โมง ตัดหญ้าเนี่ยอยู่ข้างครัวข้างโรงรถ ข้างหลังยายเพ็ญเนี่ย รถตัดหญ้า ไอ้คันที่นั่งขับนั่นล่ะโคน ควรอูดเอา ควรอูดเอา ไหม กินเหม็น ควรตึ๊บเลยเข้ามาในบ้าน อยู่ มองเพิ่นตัดน่ะ แหนมแทบสิบ่เห็น รถเล่าไหมคะทุกคนค่ะ ควรอุดเอาเลยเหม็น อย่าไปกระตกใจโอ้ยเกิดอะไรยังขึ้น แม่บ้านว่าไฟไหม้รถไฟไหม้รถว่าสั่นยายเพ็ญก็เลยแล่นออกไปมันบ่ได้เห็นไฟหรอกแต่ว่าควันไหมทุกคนตึบแล้วนะ เราก็เห็นคือกัน ขับขึ้นไปที่พี่จิรบันคุณทิม ขับขึ้นไปพารถยายเพ็ญคันสีแดงเนี่ย ก็จอดไปใกล้รถยายเพ็ญอีกโอ้ยเสียวมาก ยายเพ็ญเข้าใจว่ามันไหม้แล้วอย่ามันระเบิด จังซี่แม่ค่ะ จอดก็ไปจอดไปใกล้รถยายเพ็ญอีกตกใจหมด เราก็เลยลงจากรถลงมาแล้วมาส่องมึง ทุกคน สายพานมันใหม่ มันใหม่จะได้ใหม่คักใหม่แน่แท้ใหม่จะแบบควรตึบเลย สายพานใหม่ ยายเพ็ญก็ย่านว่ามันนึกว่ามันไหม้เพราะว่าแม่บ้านว่าไฟไหม้รถเนาะเราเห็นควันนั่นแหละทุกคน มันยังบ่ทันได้มีไฟขึ้นอีหยังดอกมันมีแต่ควันที่ไหนๆมันควันแบบมันไหม้สายพาน ไหม้สายพาน ดูความที่ว่ายายเพ็ญย่านเนาะแล้วก็ไปจอดใกล้ <laughs> ไปจอดใกล้รถยายเพ็ญแหมทุกคนยายเพ็ญก็ยังแต่ย่านมันระเบิดแล้วหยังแล้วมันกระเด็นไปหา อีกคันหนึ่งย่านมันลามจังซี่เนาะ เราเลยลงมาแล้วมาเบิ่งว่าสายพาน นะ แต่ว่าเราก็สิฮู้ดอกว่าคือสิบ่เป็นหยังนี่ล่ะเพราะว่าเราก็เคยอันนี้รถเนาะค่ะเนาะเราซ่อมรถได้ อาจจะได้สายพานทุกคนตกใจเมิด ก็เลยได้พากันไปซื้อสายพานใหม่เนาะค่ะเนาะสายพานรถตัดหญ้าอันคันนั่งขับเนี่ย ไปซื้อสายพานใหม่นะยายเพ็ญก็เลยได้กินอันนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะเนาะก็เลยได้อันนี้มานำ โหก็ตกใจหมดเลยมื้อเช้าเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย ควันตึบเลยเหม็นพร้อมอุ้ยไหม้แท้เลยยายเพ็ญว่าระเบิดซะเนาะระเบิดซะเนาะ ก็เข้าใจแบบนั้นเนาะ แม่บ้านว่าไฟไหม้รถว่าซั่น มันไหม้อยู่แต่ว่ามันไหม้สายพาน มันร้อนไหมคะทุกคนค่ะ อากาศก็ร้อน ใส่งานมันหลายมันก็เลยก็บ่รู้ เพิ่งเป็นเด้ คันเนี่ยเพิ่งเป็น ดีอยู่ เราจอด เราขี่ไป จอดไว้ อยู่ไกลๆรถยายเพ็ญ นี่เราก็กลุ่มซองเนาะยายเพ็ญก็แล่นไปเบิ่ง จากที่มันบ่ทันได้ขาดออกจากกันไหมคะทุกคนมันใหม่มันตุบขึ้นคักขึ้นแน่ใหม่คักไหมเนี่ยขาดปอด ออกจากกันเลย <laughs> แต่ก็ยังดีเนาะเพราะว่ามีร้านที่เพิ่นขายนะคะอยู่ในพยัคฆ์เนาะมีร้านอยู่ แล้วเราก็เฮ็ดเป็น บ่ได้เอาไปหาสร้างหรอกค่ะเราสิเฮ็ดเอง ปลาเสียบเหรอ ตกใจค่ะอีหลีมื้อเช้านี่แม่มันไฟไหม้รถ ไหวแล่นไปแล้วมันก็ตึบแล้วเนาะควนเนาะ กินผุ่งเหม็น เข้ามาในบ้านเลย อูดเอาเลย ทุกคนแซ่บมาก ยายเพ็ญเฮ็ดรสจัดมากเลยมื้อนี้ คอไก่เฮ็ดรสจัด มือหนักใส่พริกหลาย ถ้าแม่น มีเลขทะเบียนรถก็สิซื้อหวยดอกค่ะทุกคน <laughs> ก็จะเอาไปซื้อหวยอยู่ดอก <laughs> แต่ว่ามันบ่มีทะเบียนรถเนาะก็รถตัดหญ้านี่ <laughs> เพิ่งเจอได้เนี่ยแบบนี้ แต่แม่น สมกับยายเพ็ญเป็นคนตัดเองทุกคนว่าสิเป็นยังไง เว้นสิจอดรถไว้แล่นหนี <laughs> ยายเพ็ญตกใจแฮงว่าแม่นหยังเลยค่ะ ตกใจที่ว่าต้อง ควรอูดเอาอยู่นั่นไหม แล้วขับไป ตอนที่เราก้นๆอยู่นั่นแห้งๆนั่นมันเหม็นน่ะเราหูเร็วเด้ แต่ว่ามันยังไม่ได้ขาดปอดออกจากกันเราเลยขับขึ้นไปเพราะไปข้างๆรถยายเพ็ญไหม ยายเพ็ญเสียวบ่หันละ เสียว ยันว่ามันระเบิด ห่วงรถคันสีแดงเนาะคนเนาะ เสียบกันเลย อร่อยอร่อย มาจากมันไทยเลยค่ะเด้อ ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ ออกไปหน้าหมู่บ้านก็บ่มีน้ำอีหยังเลย ต่างจากทางภาคเหนือเนาะค่ะเนาะ ภาคเหนือขณะนี้น้ำท่วม น้ำท่วม จังหวัดอีหยังเนี่ยล่ะ จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยาเนี่ยก็เชียงราย ทุกคนค่ะ ตอนเนี่ย ท่วมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำข่าว กะลิตูน รถลอย รถลอย คนลอยไปในน้ำ โอ้ย เป็นตาลิตูน คันท่วมลักษณะแบบนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้านไหมค่ะทุกคนค่ะ บ้านปูนเนี่ย จมลงไปเลย จมลงไปเลย ทุกคนคิดเบิ่งเอา คักบ่ ยายเพ็ญก็มี FC ทางภาคเหนือหลายอยู่เด้ จังได๋ก็ ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ ขอให้ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ มันอยู่ใกล้กันกับอันนั้นนำแม่ค่ะทุกคน ประเทศลาว ประเทศลาวเพิ่นก็ท่วม ใกล้กันเนาะ ฮัลโหล โอเค
Yes, hot. Very hot.
ฮ้อน ร้อนจริงๆ ว่าซั่น Yes, really ฮ้อนค่ะนี่ Really really คุณทิมก็จ่มคือกัน ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ อร่อย ภัยพิบัติอันตรายเนาะค่ะเนาะ อีหยังเนี่ยละลอยง่วงก็ลอยไปในน้ำประโคมกัน โอ้ยจะเป็นแซ่บ ทุกคน ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว คุยแบบบ่สบตา FC เลยเนาะ <laughs> แซ่บ แต่ว่าคลิปยาวมากเลย ทุกคนสู้ซ่ารสจัดผักเยอะค่ะ แต่ว่ามันหังบ่มีถั่วอย่าเป็นหมักถั่วเด้ มันทักมาทายเด้อค่ะเด้อก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทิม
Goodbye.